โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวยูกิแปลไทยชุด 1496 นะครับ นี่ครับ ชุดนี้ผมไม่เคยเห็นใคร ผมอยากไปหาใน YouTube รีวิวแหละ แต่ผมไม่เห็นใครรีวิวไง ผมเลยเอามาลองรีวิวดูนะครับ ผมยังไม่รู้เลย ข้างในมีอะไรบ้าง หาช่องรีวิว deck นี้ไม่เจอนะ ใครหาไม่เจอ ดูช่องผมได้ โอเคครับผม โอเค ชึบ ให้นี่ด้วย มันเล่นได้ไหม โอเคฮะ monster นะฮะ ให้มา แยกประเภทอย่าง โอ้ monster extra deck ให้มาแค่2ใบอะให้ซากับพาลาดิน 2ใบ เล่นได้เหรอ ไม่น่าได้นะต้องซื้อชุดอื่นเพิ่มอะ โอเค monster ใน deck ให้มา2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20อ๋อ 21 มันให้ใบนี้เพิ่มนะเป็น extra deck มี 3ใบ แล้ว monster main deck มี 21ใบ แล้วเวทให้มาทั้งหมด หมดมา5ใบนะ แต่2ใบนี้น่าใช้แหละ อีก3ใบนี้ก็ไม่รู้ แล้วแต่คนจะจัดนะครับ และกับดักให้มาทั้งหมด6ใบนะฮะ โอเค ประมาณนี้นะ ผมนึกว่า extra deck มันจะเยอะกว่านี้นะ มันให้มา3ใบ มันเล่นยังไง เล่นไม่ได้ต้องไปซื้อชุดอื่นเพิ่มนะ โอเคครับผม 1496 ชอบก็จัด ครับผม